กระบะท้ายลงมา และหลังจากนั้นเขาก็ขับรถเนี่ยหนีไปเลยนะครับ
Good morning Good morning
ไม่อยู่รับผิดชอบแล้วฮะ
เติมความหวานในทุกๆวัน
ถ้าเกิดอยู่เนี่ยคง เอ่อจะต้องโดนค่าปรับเนี่ยเยอะแน่นะครับ ค่าเสียหายเนี่ย ก็เลยหนีไปแล้วตอนนี้ก็ต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีกันต่อ
เพราะป้านิดไม่ใช่ผู้หญิงหวาน
ที่คลองหลวงปทุมธานีเขาบอกว่าหนุ่มเมียนมาเนี่ยปั่นจักรยานออกจากสี่แยกในช่วงเช้ามืดนะครับเพื่อจะไปทำงานที่ตลาดแต่ไม่ทันระวังนะฮะมีรถเก๋งมาทาง
ป้านิดต้องเติมด้วยนมข้นและก็ชาเย็น <laughs> เพิ่มน้ำหนักด้วย เพราะอายุขนาดนี้แล้วถ้าว่า
เขาเสียชีวิตคาที่เลยนะครับมีภาพ
ถ้าเราผอมนะทุกคน หน้าเราจะเหี่ยวนะ หน้าเราจะเหี่ยวจะย่น เพราะว่าป้านิดไม่ได้ไปพึ่งศัลยกรรมหรือว่าฟิลลงฟิลเลอร์ หรือว่าโบทงโบท็อกอันนี้ ป้านิดไม่มีปัญญาไปฉีดกับเขาหรอกค่ะ ทำงานเดือนนึงไม่กี่บาทเนาะ ก็เลยอาศัยเอาชาเย็นกับนมข้นเข้าช่วย
ของรถเก๋งนะฮะที่เขาขับมาทางตรง
<laughs> พอน้ำหนักขึ้นเราอ้วนถูกต้องไหมคะ
คลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปทุมธานี
หน้าเราเนี้ยก็จะเป็นแบบเนี้ย
จังหวะนั้นมีชายเมียนมาเนี่ยปั่นจักรยานข้ามถนนโดยไม่ทันสังเกตว่า
มีมีกาแฟไม่เย็นน่ะ
มีกาแฟร้อนเอาไหม
ความเร็ว ทำให้รถเนี่ยพุ่งชนจักรยานของชายชาวเมียนมาเข้าอย่างจังนะครับจนร่างกระเด็นเลยทำให้
<laughs> หนูหาซื้อพี่รู้ไหม หนูไปทุกอะไรที่ร้านดังๆอ่ะ
สีแดงหมด
สีแดงไม่มีสักเจ้าหนึ่ง
เกิดเหตุ
เซวงเซเว่นหนูจะไม่จำเป็นต้องซื้อยกแพ็ค
เอาเอ็มร้อย
หกปี
หนูก็ว่าจะซื้อแบบเออมามามา มาอะไรก่อนสักสิบ
และก็รถเก๋งสีขาวชนสภาพด้านหน้าก็มีรอยชนได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
สักสิบขวดอะไรไม่มี กาแฟเย็นอ่ะ
คนขับชื่อว่านายพระสิทธิ์โรจโนภาส
หายากมาก สีแดงนะถ้าสีอื่นเยอะแยะกลัวซื้อมาคนอื่น คนเขาไม่กินอีก สีเขียว
ซึ่งเขาบอกว่ากำลังขับรถไปทำงานเมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุนะครับเห็นผู้ตายเนี่ยปั่นจักรยานออกมาจากสี่แยก ขณะนั้นมันมืด
เดี๋ยวป้านิดจะตั้งโรงงาน ผลิตกาแฟเย็นเองนะ ชื่อแบรนด์ว่า อ่า นูนิด นูนิดกาแฟ นูนิดเนสกาแฟนะ ได้ไหมทุกคนว่ามันได้ไหม ผลิตเองได้ไหม ได้ถ้าเรามีตังค์ นะ เราก็ไปคุยกับโรงงานเขาว่าเออเนี่ย ฉันอยากออกแบรนด์เป็นของตัวเอง แล้วก็ เราไปจดแบบ อะไรให้ถูกต้องลิขสิทธิ์ถูกต้องหมดอะไรแบบนี้ เราก็สามารถที่จะทำแบรนด์ของเราเองได้ เราไม่ต้องใช้ทุนเยอะหรอกค่ะ เราทำแค่เล็กๆน้อยๆก่อนเนาะ เรามาสร้าง สร้างอะไรอะ เขาเรียกว่าเอา เอามาสร้างแบบ เอาลอง ลองตลาดก่อน ลองตลาดก่อนว่ายังไงเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย ถ้าเออมีคนกินหรือมีคนชอบ คราวนี้เราก็ไปทำแบบ ทุกอย่างให้มันแบบยังไงอะ ทำให้ถูกต้องให้หมดเลย ออยงออยอะไรเราต้องมีให้เรียบร้อยให้หมดนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะไป สร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง เราต้องไปปรึกษาเกี่ยวกับอย ไปปรึกษาเกี่ยวกับทางโรงงานว่า เออเราเอาแพคเกจจิ้งแบบนี้แบบนี้นะ ใช้ใช้แบรนด์ของเราเองนะ อะไรแบบนี้ต้อง